ไฟว์สตาร์ส่งกิรตินาคอินทนนท์นางแท่นกำกับหนังรักโรแมนติก ดึงรถเมล์คนึงนิดรับบทสาววัยทำงาน ประกบคู่หนุ่มมปลายหน้าใสกิ๊กเพชรธกฤษในภาพยนตร์รักสุดท้ายป้ายหน้า
ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็สร้างมาจากหนังสือนิยายวัยรุ่นที่ขายดิบขายดี
ครับ ขายดีมาก อืม
หลายคนอ่านแล้วชอบมากเลยนะคะโดนใจผู้กำกับด้วยก็เลยนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะคะวันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งผู้กำกับพระนางจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาพูดคุยกับเรานะคะ
ครับ
เรื่องรักสุดท้ายป้ายหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีสามท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หนังเรื่องนี้ดูๆแล้วเนี่ยก็ผู้หญิงชอบนะคะรถเมย์
ค่ะใช่ค่ะโดย
ผู้หญิงที่อายุมากกว่า <laughs> คู่รักเนี่ย
ถูก
ผมถามพี่กีรติหน่อย เรื่องรถเมย์เพราะว่ารถเมย์ชื่อรถเมย์หรือเปล่ากับรักสุดท้ายป้ายหน้าอะไรเงี้ยมันเกี่ยวข้องกันไหมเนี่ย
นี่ไง
อ๋อมันมันเป็นความบังเอิญนะครับมันเป็นความ
อืม
บังเอิญนะฮะ
บังเอิญจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันมันเปรียบเทียบความรักของผู้หญิงว่าเหมือนกับการขึ้นรถเมล์
รอรถเมล์
รอรถเมล์ป้ายป้ายไหนจะเป็นป้ายที่ใช่แล้วน้องก็ชื่อรถเมล์พอดี
ค่ะ อ๋อไม่ต้องรอขบวนสุดท้ายอะไรอย่าง
ใช่บังเอิญ
อ่าฮะครับ
เงี้ยนะคะรอแบบว่าป้ายหน้าเลย
ใช่ครับ
ค่ะเรื่องนี้บอกว่าเป็นความรักระหว่างสาวออฟฟิศกับ
ค่ะ
หนุ่ม
หนุ่ม
นักเรียนมัธยม
มัธยม
ปลาย
ปลายใช่ไหมคะอืม
เป็นแบบนั้นเลยค่ะก็คือตัวรถเมย์เนี่ยจะรับบทเป็นสาก็จะเป็นผู้หญิงสาวทำงานออฟฟิศใช้คำว่าสาวไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพชรจะเรียกหนูแม่และป้าแล้วนะคะบอกไปก่อนเลยแล้วก็ส่วนส่วนตัวน้องเพชรเองเนี่ย
เป็นยังไง อ่า
ครับ
ก็จะเล่นเป็นเด็กมปลาย
เด็กมปลายครับที่นิสัยมีความกวนประสาทกับกับนางเอกตลอดจะมีความขี้เล่นจะมองโลกในแง่ดีครับเป็นคนที่เอาแต่ใจครับ
ค่ะแนวความเห็นส่วนตัวของเพชรเองเนี่ยรุ่นน้องไปรักรุ่นพี่เป็นยังไงคะ
อืม
ชีวิตจริงผมเลยบอกเขา บอกเขาอย่างนั้นบอกเขาอย่างนั้นอืม
อืมก็มัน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 ก็เหมือนกับชีวิตจริงเลยแหละครับในใน
ค่ะ
ครับ
หนังเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ชอบคนที่อายุมากกว่า
อืม
เออค่ะ
นี่
ผู้กำกับคะโดนใจวัยรุ่นยังไงในในฐานะที่แบบว่าเป็นเป็นนิยายมาก่อนแล้วก็ฮิตมากอะไรเงี้ยนะจนทั้งทำมาเป็นภาพยนตร์นะคะ
อายุมาก
ครับในในส่วนของนิยายเองครับเรื่องเรื่องที่อยู่ในนิยายเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกมากหมายความว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะเร็ว
ค่ะ
นะครับพอเราเอามาเป็นหนังเนี่ยสิ่งที่เลือกเรื่องนี้ขึ้นมาก็คิดว่ามันอยู่ในกระแสณปัจจุบันนี้นะ
อืม
ครับ
ครับมันมีหนังมันมีครบทุกรสเลยทั้งสนุก
ค่ะ
ตลกซึ้งโรแมนติกครบหมดก็เลยคิดว่าแบบ
ค่ะ
น่าจะแบบทำออกมาให้คนได้ดูแล้วก็แนวเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับคนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดูแล้วก็จะมีส่วนร่วมช่วยกันลุ้นกันไปกับพระเอกนางเอก
อ่าแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เอ่อคนที่ได้ติดตามเบื้องหลังเนี่ยจะรู้ว่ามีฉากหนึ่งซึ่งเพชรจะเกรงมากเลย
อืม ฉากมีปัญหาฉากเนี้ย
พี่ว่าฉากนี้เนี่ยเพชรแกล้งหรือเปล่าหลายเทคอะ
อืม
ฉากจูบอะ
ไม่ได้แกล้งเลยครับ คือมัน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 เป็นความกดดันจริงๆที่แบบ
มัน อืม
เวลาการการจะจูบอ่ะมันถ้าจูบธรรมดามันโอเคนะครับแต่ว่าถ้าจูบนี่แบบมันต้อง
ไอ้น้องครับจูบธรรมดาโอเคจูบแล้วในเรื่องเราจูบไม่ธรรมดา
มัน ไม่คือเวลา มันคือมันจูบธรรมดาแต่ว่าเวลามุมกล้องครับหรือว่าจะเป็นมุม
ฮะ
เออ
มุมเนี่ยมันต้องมันต้องจูบจริงต้องเห็นจริงครับ
อ๋อ คือจูบยังไงให้มันเข้าล็อก
ใช่ครับ
ที่พี่กีรติ
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องการ
ฮะ
จริงๆคนที่มีปัญหานี่คือผู้กำกับ
ว่างั้น
อ่า
พรุ่งนี้เข้าฉายแล้วมีอะไรจะฝากไหมคะสั้นๆค่ะ
ก็อยากฝากภาพยนตร์นะคะ รักสุดท้ายป้ายหน้า อย่างทุกคนเนี่ยจะมีกรอบความรักจะมีของตัวเองอยู่แล้วว่าต้องการอะไร แต่บางอย่างอะไรที่เราไม่เคยคาดหวังอะไรที่เราไม่เคยตั้งความหวังเอาไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นจริงได้ คุณต้องลองไปดูรักสุดท้ายป้ายหน้าค่ะ
ค่ะวันนี้
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะและวันนี้นะคะทางทีมภาพยนตร์นะคะได้
ขอบคุณครับครับ
ฮะ
มีกระเป๋าแล้วก็นิยายเรื่องนี้มาให้ด้วยห้าชุดด้วยกันนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาได้หลังจากที่รายการจบแล้วสิบ สิบนาทีนะคะ
ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 สี่ สี่ หก ศูนย์ นะครับ
ค่ะ